ตอนนี้นะคะแนนก็มาล่องเรือ มีประชุม ให้ดูบรรยากาศ
ฮัลโหล
นี่มี stand ร้องเพลงด้วยอันนี้ก็เป็น everybody เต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  ทุกคนแบบดู enjoy eating มาก ก็มีเรือน้อยเห็นไหม เรือน้อยลากเราอยู่ เราก็แบบว่าล่องเรือไปอย่างนี้ ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างทาง ก็สวยดีนะ อันนี้คือฝนเพิ่งตกไปแล้วก็แบบ เลยแบบว่า เบลอๆนัวๆมัวๆดี
เชิญแล้วครับเตรียมไว้นะครับใครจะร้องเพลงนะครับ
ก็สวยดีอ่ะแล้วก็มาแบบสวยๆ
จด ชื่อเพลงมายื่นก่อนก็ได้นะครับ
อันนี้ก็คือออฟฟิศวันนี้ เป็นงานตัดผมหน้าม้าก็คอมเมนต์กันมาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงละ bye bye